เห็นชีวิตเขานะครับ อย่างเรียกว่าค่อนข้างจะลึกซึ้ง
รถเมล์ตีลังกาอีก
เพราะว่าได้เห็นมาตลอด
เจ้าพ่อเจ้าแม่ล่อมาหมดแล้ว
นี่แหละชีวิต นี่แหละชีวิต
เจ้าผมเจ้าแม่ที่ว่าแน่ๆโดนมาหมด
เบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่เปลี่ยนตาม
พอดีเมียเข้ามากระสะกิดบอกอย่าเอาตามนะอย่าเอาตาม
ห้ามเลย
กลัวห้ามเลยกลัวจะเลียนแบบดารา
ห้ามเลียนแบบ
ของของของนี้เรียนแบบไม่ได้นะ
เป็น
เออ
เพื่อนที่น่ากลัวที่สุด
ห้ามห้าม copy copyright
มันเป็นความมันเป็นเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวนะเลียนแบบกันไม่ได้นะ
เป็นความสามารถเฉพาะตัว
เรียนแบบไม่ได้
แต่ไงก็ตามผมว่าสำหรับคุณเกื้อเองเนี่ยเขาก็มีความสามารถเฉพาะตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ อย่างมีความสุข แล้วตอนนี้ก็รู้อยู่ว่ามีความสุขนะหน้าตา
คนคนอื่นมีอาจจะไม่รอดก็ได้
ไม่รู้รอดไม่รู้รอด
ครับ
พระก็ดี
ก็ก็อันนี้ก็คงเป็นช่วงเวลาอายุหนึ่งนะที่มันผ่านพ้นไปนะแล้วก็คงจะตั้งหน้าตาทำงานกันต่อนะจนกระทั่ง อาจจะต้องทำงานจนกระทั่งทำไม่ได้นะผมว่านะเพราะงานในคติของผมเนี่ยก็คืองานคือชีวิต
ใช่ใช่
ผมผมเป็นคนประเภททำงานในชีวิตจิตใจ
ดีแล้ว
กลางวัน
แล้วก็พยายามทำงานให้ดีที่สุด
เต็มที่ กลางคืนครูภาษา
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะเป็นเป็นคติของผมแล้วก็
อีกสองปีจะเกษียณแล้วแต่กลางวัน
อีกอย่างหนึ่งผมก็มองว่าถ้าได้ทำงาน
เลี้ยงเที่ยงมันจะอยู่อยู่ได้ยาว
ตลอดอย่างเงี้ยมันก็ใช้สมองเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เคยเข้าโรงพยาบาลเกี่ยวกับเส้น
อยากไปอยู่ต้นไม้ต้นไม้
อ่า
เส้นเลือดในสมองตีบเนี่ย
แล้ว
เนี่ยถ้าหากว่าไม่พยายามไปคิดไป
จะกลับ
เออไม่ไม่ไม่ฉีด
ทำไปทำอะไรบ่อยๆเนี่ย
ตีไปเลย
มันก็ยิ่งตีบไปใหญ่นะ
ตีไปเลย